สวัสดีครับน้องๆวันนี้ผู้พี่มาจาก EIP EDUSHARE นะครับ พี่ชื่อพี่พอล
ส่วนพี่ชื่อพี่ปีเตอร์นะครับ
แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนต่อกันวีคที่ 2 เกี่ยวกับ EIP EDUSHARE Reading นะครับ ก็วันนี้ก็จะพูดต่อกันเลยเกี่ยวกับ Wonderful Wizard of Oz นะครับ แล้วก็สำหรับน้องที่สนใจที่จะอ่านหนังสือนี้ก็จะมีลิงก์แปะไว้ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มกันเลยนะครับ ที่ Five Elements of a Plot Five Elements of a Plot คืออะไร Five Elements of a Plot ก็คือจะเป็นจุด 5 จุดที่ จะเกิดขึ้นหลักๆในแต่ละเรื่องนะครับ ซึ่งจะเป็น 5 จุดที่มีความสำคัญมากสำหรับเนื้อเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ พี่ก็จะมาอธิบายให้ว่าแต่ละอย่างนั้นมีความสำคัญยังไง แล้วก็ ในเนื้อเรื่องของ Wizard of Oz เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ จุดเริ่มต้น เรื่อง หรือว่าจุด exposition นะครับ มันคือว่าง่ายๆคือจะเป็นจุดที่จะอธิบาย หรือว่า introduce ให้เรารู้ถึงตัวละครหลักของเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็โชว์เห็นว่าทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหน ทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย ก็อย่างที่น้องอาจจะเห็นในที่ขีดเส้นใต้นะครับ จาก chapter 1 กับ 2 โดโรตี้กับโตโต้นะครับ โตโต้ก็คือหมาที่น้องอาจจะเห็นในภาพด้านขวา แล้วก็โดโรตี้คือผู้หญิงในภาพด้านขวาเหมือนกันเช่นกันนะครับ ซึ่งพี่ก็ได้พูดสั้นๆไว้เลยว่า exposition นั้นก็คือมีเด็กที่ชื่อว่าโดโรตี้และหมาที่ชื่อว่าโตโต้ที่พักอาศัยอยู่ในบ้านและนาของลุงของเธอที่คันซัส และมีวันหนึ่งมีพายุพัดบ้านของโดโรตี้จนตกไปอยู่ในประเทศที่ชื่อว่ามันชคินนะครับแล้วเราก็มาต่อกันเลยที่อันที่ 2 ก็คือจุดพัฒนาเนื้อเรื่อง จุดพัฒนาเนื้อเรื่องก็คือ rising action rising action เนี่ยในความคิดของพี่ก็คือมีความสำคัญมากเนื่องจากจะเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกอินกับเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกอยากที่จะ หรือว่า สมมติว่าน้องในอนาคตเป็นนักเขียนขึ้นมาก็ part นี้เป็น part ที่สำคัญมาก เพราะว่าจะทำให้ แบบอยากที่จะอ่านต่อนะครับ ก็คือ จุดนี้เนี่ยหลักๆเลยถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆกันเลยภาษากันเองนะครับ ก็คือว่า ใน Rising Action เนี่ยจะ introduce ถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในระหว่างเรื่องนะครับ แล้วก็จะ แสดงให้เห็นว่าตัวละครหลักมันมีวิธีการที่จะแก้ไขสถานการณ์หรือปัญหานั้นยังไงนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็คือ โดโรธีนั้นพบกับ Witch of the South จึงได้รู้ว่าบ้านของเธอนั้นไปทับร่างของ Witch of the East จนเสียชีวิต Witch of the East ก็ง่ายๆคือเป็นแม่มดตัวร้ายนะครับ แล้วก็ Witch of the South เป็นแม่มดตัวดี นะ ก็คือโดโรธีเนี่ยอยากกลับไปที่บ้านเกิดนะครับ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะอยากกลับไปบ้านเกิดนะก็ได้ไปหาออสซึ่งระหว่างที่เดินไปหาออสเนี่ยก็ได้เจอกับ เพื่อนใหม่มากมายก็คือทินแมนไลออนแล้วก็สแกร์โครนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอไปหาออสก็ตัดสินใจที่จะไปฆ่า Witch of the West หรือว่ามันนางตัวร้ายหรือว่าแม่มดตัวร้ายอีกตัวหนึ่งในเรื่องนะครับ เพื่อที่จะได้กลับไปที่บ้านของเธอได้นะครับ มาถึงจุดต่อไปกันเลยคือจุดไคลแม็กซ์นะครับ จุดไคลแม็กซ์ก็คือจุดสุดยอดนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่มีความ สำคัญที่สุด หรือเป็นจุดที่พีคที่สุดของเรื่องได้เลยนะครับ เพราะจะเป็นจุดที่ตัวละครหลักเนี่ยจะแก้ไขสถานการณ์ หรือว่าจะพลิกสถานการณ์นะครับ หรือว่าแก้ไขปัญหานั่นแหละครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยโดโรธีกับเพื่อนๆนั้นเนี่ยก็ได้เผชิญหน้ากับ Witch of the West นะครับ ซึ่งก็ได้สู้กันนะครับ จนโดโรธีรู้สึก ที่จะท้อแท้อะไรแบบนี้แล้วรู้สึกเหมือนว่ามันยากมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เผลอ เทน้ำสาดบนตัวของ Witch of the West นะครับ แล้วสุดท้ายก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ จุดแก้ปม หรือว่าจุด falling action จุด falling action เนี่ยจะเป็นจุดที่ จะเกิดขึ้นหลังจากตอนที่จุด climax เสร็จแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นจุดที่จะเริ่มที่จะ เห็นเอฟเฟกหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจาก ตอนที่ ไคลแม็กได้จบลงหรือว่าตอนที่ปัญหาถูกแก้ไขนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย ในเรื่องของ Wonderful Wizard of Oz เนี่ยก็คือ เนื่องจากในที่พี่ไม่ได้อธิบายก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ อย่างที่น้องได้เห็นในเส้นใต้ที่พี่ขีดไว้4เส้นนะครับ ก็คือในแต่ละตัวละครเนี่ยต้องการมีความต้องการแต่ละอย่างจากออสนะครับ ก็คือ โดโรธีอยากกลับไปที่คานซัส สแกร์โครอยากได้สมอง ทินวูดแมนอยากได้หัวใจ แล้วก็ตัวสิงโตอยากได้ความกล้าหาญนะครับ ซึ่งออสก็ให้สแกร์โครทิน แมนแล้วก็ให้สิงโตนะครับ สิ่งที่ต้องการแต่ว่าไม่สามารถให้กับโดโรธีได้นะครับ ก็เลยสุดท้ายแล้วโดโรธีก็เลยเดินทางกลับไปหา Witch ตัวแม่มดดีนะครับ เพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือนะครับ จุดสุดท้ายจุดคลี่คลายเรื่องจุด resolution นะครับ จะเป็นจุดที่น่าจะมีความนะครับพี่ในเรื่องส่วนใหญ่นะจะมีความสั้นมากนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่จะคลี่คลายในเรื่องทุกอย่างแล้วทุกอย่างมันราบรื่นแบบนี้แล้ว ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็คือตัวโดโรธีเนี่ยได้ไปหาตัวแม่มดดีนะครับ แล้วก็ได้ไปคุย แล้วก็ตัวแม่มดก็ได้บอกว่าก็แค่ต้องจับไปในรองเท้าเงินนะครับ แล้วก็ขอพรที่จะกลับบ้านก็กลับได้ เพราะฉะนั้นเธอก็เลยอำลากับเพื่อนๆทั้งสามของเธอแล้วก็เธอกับหมาของเธอนั้นก็ได้ขอพรกลับไปที่บ้านเพื่อไปเจอน้ากับอาของเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อเรื่อง แต่ อันต่อไปที่พวกพี่จะมาพูดถึง หรือว่าพี่ปีเตอร์เนี่ยจะมาพูดให้ฟังก็คือเรื่อง character development นะครับ
ก็สวัสดีครับน้องๆพี่ปีเตอร์เนาะ พี่จะมาสอนน้องๆเกี่ยวกับ character development character development เนี่ยคืออะไรก็คือการพัฒนาของตัวละครตามเนื้อเรื่อง เนาะ ในเรื่องเนี่ยจะแบ่ง character เป็น 2 แบบคือ Dynamic กับ Static Dynamic เนี่ยตัวละครเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามเนื้อเรื่อง ส่วน Static เนี่ยตัวละครอ่ะจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็พี่จะยกตัวอย่างตัวละคร มาสองตัวละครเนาะตัวละครแรกเนี่ยคือโดโรธีคือตัวหลักน้องๆน่าจะรู้จักอยู่แล้ว คือโดโรธีเนี่ยเป็น Dynamic Character เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเธอเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็ตอนแรกเลยเนี่ยโดโรธีเนี่ยรู้สึก ไม่มีความสุขกับชีวิตตัวเอง แล้วก็อยากจะไปอยู่ที่อื่น ที่ไม่มีปัญหานะครับ ก็โดโรธีเนี่ย มีความคิดที่จะวิ่งหนีออกจากบ้าน เพราะว่าเขาเนี่ยคิดว่าตัวเองอ่ะไม่เหมาะกับการที่จะอยู่ในฟาร์ม แล้วก็เขาเนี่ยยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของเขา แล้วก็เธอเนี่ยควรจะไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ที่บ้านของเขาตอนนี้นะครับ ก็ น้องก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า โดโรธีเนี่ยบ้านของเธอได้ ลอยมาจากคันซัสมาลงที่ Land of Oz พอถึง Land of Oz เนี่ย โดโรธีก็เจอกับมันชกิน แล้วมันชกินเนี่ย ก็ให้ความหวัง กับเธอบอกว่าถ้าเธอเนี่ยไปหา The Wizard หรือพ่อมดเนี่ยเขาสามารถช่วยเธอได้ ก็ต่อเมื่อเธอเนี่ยสามารถเข้าไปเจอเขา ก็ระหว่างทางนะครับ ระหว่างทางเธอเจอตัวละคร สามตัวคือ Tin Man Scarecrow แล้วก็ Lion แล้วก็เธอเนี่ยหลังจากผจญภัยด้วยกันน่ะ เธอได้ยินปัญหาของแต่ละตัวแต่ละคน แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยคิดว่าชีวิตเธอ ดีขึ้นมา มากขึ้น แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบชีวิตเธอ มากขึ้น แล้วก็อยากกลับบ้านนะครับ ก็ หลังจาก ประสบการณ์ที่เธอเจอใน Land of Oz นะครับทำให้เธอเนี่ยคิดว่า บ้านของเธอดีอยู่แล้ว แล้วก็มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่เธอคิด แล้วก็ evidence สุดท้ายหรือหลักฐานสุดท้ายที่บอกว่า Dorothy เนี่ยเป็น dynamic character ก็คือ พอเธอเนี่ยไปเจอ The Wizard of Oz เธอเนี่ยอยากที่จะขอกลับบ้าน แล้วก็คิดว่าบ้านของเธอเนี่ยมันดี แล้วก็เธอไม่ควรคิดเกี่ยวกับ ที่จะไปอยู่ที่อื่นอีก ก็สุดท้ายของโดโรธีคือเธอ ชื่นชอบชีวิตตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยาก จะกลับบ้านไปแล้วบอกกับคนอื่นว่าเขารัก แล้วก็เขาชอบ พวกเขามากแค่ไหน ก็ตัวอย่างที่สองครับพี่ก็จะมาพูดถึง The Wicked Witch หรือ Witch of the West เนาะที่พี่พอเขาเล่าไปตอนแรก The Witch of the West เนี่ย เป็น static character เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลย พอ ตอนแรกเนี่ยที่ The Witch of the West เจอโดโรธีเนี่ย The Witch เนี่ยโกรธมากเพราะว่าบ้านของโดโรธีใช่ไหมที่มันลอยมา มันลอยมาทับพี่สาวของเขาทำให้พี่สาวเขาตาย แล้วขาเขาก็ยื่นออกมา แล้วก็รองเท้าเขาเนี่ย ประชาชนมันชกินเนี่ยที่อยู่แถวนั้น บอกโดโรธีว่ารองเท้าของ พี่สาวของ The Witch เนี่ยมีพลังพิเศษ ถ้าหยิบออกมาแล้วมาใส่ ก็จะสามารถมีพลังพิเศษได้ แล้วพอ The Witch of the West มาเห็นเข้าเนี่ย เห็นว่าโดโรธีเนี่ยหยิบ เอารองเท้าของพี่สาวของเธอไปเนี่ย เธอโกรธมากแล้วก็ขู่กับ โดโรธีว่าถ้าไม่เอาคืนมา ถ้าไม่เอารองเท้าคืนมาเนี่ย จะ พยายามทำร้ายแล้วก็ทำให้โดโรธีเนี่ยไม่ได้มีความสุขต่อนะครับ ก็ระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ดู ทั้งเนื้อเรื่องเนี่ย The Wicked Witch หรือ Witch of the West เนี่ย ก็พยายามที่จะหยุดโดโรธีจากการที่จะไปหาออส แล้วก็พยายามที่จะเอารองเท้าของพี่สาวของเธอเนี่ยกลับมา The Wicked Witch เนี่ย remain evil in her all action แปลว่า ทุกๆการกระทำที่เธอทำเนี่ย เธอทำ ด้วยความชั่วร้าย แล้วก็ไม่เปลี่ยนอะไรไปจากตอนแรกเลย ก็ในตอนสุดท้ายนะครับ คือ The Wicked Witch เนี่ยก็ยังพยายามที่จะทำร้ายโดโรธีอยู่ แต่ว่า The Wicked Witch เนี่ยถูกโดโรธีฆ่า เพราะว่าโดโรธีเนี่ย เผอิญไปเทน้ำใส่ตัว The Wicked Witch แล้วก็ทำให้ The Wicked Witch ละลายไปบนพื้นนะครับ แล้วก็ สรุปได้ว่า The Wicked Witch เนี่ย The Witch of the West เป็น static character เพราะว่าเธอไม่เปลี่ยนอะไรไปเลย เหมือนตอนแรกที่เธอเจอโดโรธีนะครับ
โอเคครับน้องๆ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าสมมติน้องอยากอ่านจริงเดี๋ยวก็พี่ก็ได้ย้ำไปตอนต้นเรื่องแล้วครับ แต่ว่าถ้าน้องอยากอ่านจริงก็มีลิงก์ด้านล่างให้น้องอ่านนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีแค่นี้ต่อกันอาทิตย์หน้ากับพี่จีโน่แล้วก็พี่จอมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับ